ตอนนี้เราก็มาถึง
ไหนล่ะแม่ค้าไปไหน
ร้านไก่ย่างนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าบ้านอะไร
อ๋อ ข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวด้วย
แม่ค้าอันนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับ
บ้านหนองเรือ
อ๋อเรามาถึงบ้านหนองเรือนะครับ
ไก่ย่างบ้านหนองเรือ
แถวนี้ไก่ย่างมีเยอะมาก หลายเจ้าเลย นี่ครับ เรามาชมบรรยากาศ
ไก่ย่างขึ้นชื่อนะแถวนี้ ไก่ย่างดังอยู่เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเรามาชิมไก่ย่างส้มตำ
มา ลองชิม
บ้านหนองเรือกันดูนะครับ
มาลองชิมมา
ว่าจะแซ่บขนาดไหน
ข้าวเหนียว
แซ่บสมคำล่ำลือไหม เนี่ยโอ้
ลองดู
หน้าตาน่ารับประทานมาก เป็นไงเจ้าสำนัก อร่อยบ่
เดี๋ยวลองก่อน นะ ปีกนี่
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ
เดี๋ยวลองดูน้ำจิ้มก่อนนะน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มเหมือนซีฟู้ด หวานไป เพราะว่ารสชาติพวกเราเนี่ยมันจะออกเค็มๆหน่อย เหมือนซีฟู้ดอ่ะ เดี๋ยวกุ๊กโอไปปรุงใหม่ เดี๋ยวเราจะไปทำการ
เรา เป็นคนต่างถิ่นนะครับอาจจะไม่ถูกปากเรา <laughs> อาจจะถูกปากคนพื้นที่
ได้เดี๋ยวปรุงใหม่เฮ้ยจะไก่เข้าใหม่เหรอ
แต่ไก่เขาน่ากินมาก
ไก่ใหม่เหรอ
ส้มตำก็สีสันสวยงาม
ก็ได้เหรอ เอามา กินด้วยกัน
ผ่านมาก็แวะมาชิมกันดูนะครับ
บ้านหนองเรือ
แม่บ้านหนองเรือ ขออนุญาต
อร่อยอยู่
ชิมหน่อยนะครับ